สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับเจฟฟี่ Nachapim อีกเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือวันนี้มีเรื่องราวสนุกสนาน เล่าเรื่องเหมืองทองยามพระอาทิตย์ตกเย็นนะคุณผู้ชม <laughs> วันนี้จะบอกว่า มีเหตุการณ์ที่สำคัญในชีวิตเจฟฟี่เกิดขึ้น นั่นคือการที่ได้ต้อนรับนักธุรกิจจีน ถือว่าเป็นความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตอนนี้ก็จะเลื่อนตำแหน่งมาเป็นงานหลักแล้วแหละกับการดูแลหรือว่าการคุยกันต่อรองกับนักลงทุนจีน จะบอกว่าการที่เราเนี่ย ได้เจอกับคนจีน ได้เจอกับคนไทย ได้เจอกับฝรั่งต่างชาติเนี่ย มันทำให้เราเห็นถึงมุมมองวัฒนธรรมและความคิดที่แตกต่างกัน วันนี้เจฟฟี่จะมาเล่าให้ฟังว่าเจฟฟี่นั่งกินชากับนักเฒ่าแก่จีน นักธุรกิจจีนหลายก๊กหลายพวกหลายคน แล้วเกิดอะไรขึ้น สิ่งแรกที่เจฟฟี่รู้สึกเลยคือ เอางี้เล่าก่อน เล่า background ของนักลงทุนที่มาก่อน ความรวยเนี่ยไม่ต้องพูดถึง มาถึงตรงนี้นักธุรกิจตรงนี้ไม่มีใครกะโหลกกะลา หรือไม่มีใคร รวยหลักร้อยล้านอะเอางี้ละกัน คือเกินไปแล้วอะก็มีธุรกิจเหล็ก ธุรกิจก่อสร้างก็คือเป็น construction แล้วก็ธุรกิจแน่นอนมีธุรกิจเหมืองทอง ก็มาแล้วก็คุยกัน สิ่งที่สำคัญสิ่งที่เรียนรู้กันได้ว่าเกิดอะไรขึ้นเจฟฟี่มีคำถามในใจอยู่แล้วแหละนั่นก็คือเฮ้ยโควิดมีผลกระทบไหมแล้วรวยๆอย่างนั้นเขาคิดอะไรเขา จัดการรับมือกับโควิดยังไงบ้าง สรุปเลยก็คือ โควิดมีผลกระทบแน่นอน สิ่งที่สำคัญเลยคือ เขาปรับตัว ไม่มีใครยึดติดเลยสักคนเดียวคุณผู้ชม ไม่มีใครยึดติดเลยว่าฉันจะต้องทำธุรกิจนี้อย่างเดียวตลอดไป นี่คือสิ่งที่เจฟฟี่ตกใจ วันหนึ่งมันเหมือนกับทำให้เจฟฟี่นั่งคิดอะว่าแบบเขาพูดเขาคุยกันไปเรื่อยๆถูกไหมแล้วมันก็มีคำถามอย่างเงี้ยในหัวเราขึ้นมาว่าเฮ้ย ถ้าวันนี้เจฟฟี่ไม่ได้เป็นมาดามเหมืองทอง วันนี้เหมืองเราปิด เราขายเหมืองเราอะ คือพูดง่ายๆว่าเถ้าแก่ exit ถ้าภาษาสตาร์ทอัพก็คือเนี่ยเจฟฟี่สร้างเหมืองขึ้นมาแล้วเราขายถูกไหมเราทำกำไรเราขายได้ปุ๊บเนี่ย เราจะไปไหนต่อเฮ้ยเราจะไปไหนต่อเจฟฟี่ก็เลยเกิดความงงงวยในใจแล้วความรู้สึกแบบว่าเฮ้ยเราไม่อยากไปแล้วแบบเอาแล้วเราไปทำอะไรกินอ่ะเราก็เลยรู้เลยว่าอ๋อคนจีนไม่มีความรู้สึกนั้นเลยแม้แต่กระติ๊ดเดียว คือเขา move on เร็วมากเขามองหาธุรกิจอื่น คือถ้าเกิดว่าเหมืองทองมันจบมันตัน หรือว่ามันไปได้ เขาก็ไปทำเพิ่มที่อื่น สมมติว่าวันนี้ขายได้มีคนมาซื้อปุ๊บจบเลย มันก็เลยทำให้เจฟฟี่รู้สึกว่า นี่คือความที่เขาประสบความสำเร็จมาก และเถ้าแก่ทุกคนคือไม่ได้ทำธุรกิจเดียว ไม่ได้มีความรู้สึกว่าจะต้องทำธุรกิจของป๊าของม้าของอากงของบรรพบุรุษต่อกันไปจนหาไม่หรืออะไรอย่างนั้น ไม่มีใครคิดอย่างนั้นเลย เจฟฟี่ก็เลยตกใจว่าอ้าว แล้วถ้าเกิดว่าแบบมีครอบครัวมีธุรกิจมีอะไรอย่างเงี้ยล่ะแล้วคุณไม่สานต่อหรอ สานต่อในเนื่องในโอกาสเดียวคือ มันยังมีเงินอยู่ มันยังมีโอกาสทางธุรกิจอยู่ เขาถึงก็ยังทำต่อคำคำนี้เองทำให้ทุกซอก ทุกซอย ทุกประเทศ ทุกเมืองของโลกนี้ คุณผู้ชมจะพบกับคนจีน คนจีนที่ว่าไม่ใช่คนจีนวัยรุ่นออกมาเสื่อผืนหมอนใบเหมือนสมัยก่อน สังเกตไหมคุณผู้ชมว่าสิ่งที่เราได้ยินตั้งแต่เด็กๆคือ อากงเสือผืนหมอนใบนั่งเรือมาน่าลำบากยากจน ต้องออกไปต่างประเทศเพื่อที่จะไปหาเงินกลับมาส่งมาให้คนจีนที่อยู่เมืองจีนลำบาก ข้าวไม่มีจะกินเอ่ยอะไรเอ่ย นั่นคือสมัยก่อน สมัยนี้คุณผู้ชมรู้ไหมว่า คนที่ออกมาคือคนมีเงิน คนจีนที่เป็นนักลงทุน คนจีนที่มีวิสัยทัศน์ คนจีนที่ มีประสบการณ์แล้วก็ทำธุรกิจสรุปวันนี้เลย สิ่งที่เจฟฟี่เรียนรู้เนื้อเน้นๆเลยคือ 1. คนจีนไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง คนจีนไม่กลัวจะต้อง ปิด จุดกิจการแล้วไปเริ่มต้นใหม่ คนจีนไม่กลัวที่จะต้องเมืองนี้แล้วไงทำมา4 ปีฉันรักของฉันนะ ฉันสร้างมาตั้งแต่มือนู่นนั่นนี่ มีโอกาสทางธุรกิจขายได้ขาย หาเงินได้หา ก็ไปหาเมืองใหม่ กลัวอะไร เอ้ยจริง เรามีความสามารถ เรามีประสบการณ์ มันมีโอกาสทางธุรกิจ เราก็ไปทำใหม่ ไม่มีเจ๊ง ไม่มีกลัวทางตัน อันดับต่อมาคือ ถึงแม้ว่ามันจะมีทางตันธุรกิจไม่ดีอะสมมติเราพูดถึงธุรกิจอย่างอื่น เขาก็นั่งเมาส์กัน มันมีธุรกิจบางตัวที่เจ๊ง ที่ทำแล้วมันขาดทุน เขาเปิดร้านอาหารเอยเปิดร้านอะไรเอยแล้วเขาก็แบบว่าปิด เขาก็ไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี หรือไม่ดี เขาก็พร้อมที่จะไปข้างหน้าต่อ อันดับที่สองเลยคือ อะไรที่เป็นโอกาสคนจีนคว้าหมด คือมันจะท้าทายยังไง ขอแค่มีโอกาสทางธุรกิจ แค่นั้นคนจีนวิ่งเข้าชน นี่คือสิ่งที่เจฟฟี่เรียนรู้จากล่าสุดเลยที่คุยกับเถ้าแก่มาเมื่อวันนี้ แล้วก็ถือว่าเป็นความตื่นเต้นจริงๆ คุณผู้ชมฟังเจฟฟี่ดีๆ ถ้าคุณผู้ชมกำลังเจอกับปัญหาที่มันจะต้องเจ๊ง มันปัญหาที่มันจะต้องแบบว่า เฮ้ย เอาไงวะโควิด ไม่มีจะกินเลยเนี่ย นู่นนั่นนี่ โอ้โหลูกค้าหาย ตบยุงก็แล้วอะไรก็แล้ว ทุกวันนี้ต้องเอาที่เอาทางขายรถขายบ้านขายอะไรมา จะบอกว่ามองหาโอกาสทางธุรกิจ แล้วนึกเสมอว่าไม่มีทางตัน ไม่มีอะไรเป็นทางตัน สำหรับเจฟทางตันทางเดียวที่คนจีนจะเจอที่เขาเชื่อคือความตาย คือถ้าเกิดว่าตัวเองไม่ตายยังมีลมหายใจ คุณทำไปเถอะคุณทำไปเลย แล้วก็ มันแค่นั้นอะอายุ 75อย่างเงี้ย อายุ 80อย่างเงี้ย อายุ 55 60ก็ออกมาทำ ดังนั้นคืออยากเป็นกำลังใจให้ทุกคน และนี่ไม่ใช่ไลฟ์โค้ชไม่ต้องเรียกเจฟฟี่ว่าไลฟ์โค้ช <laughs> มาเล่าให้ฟังเฉยๆว่าวันนี้เจออะไรมา เอาไว้ครั้งหน้าเจออะไรอีกจะมาเล่าให้ฟัง วันนี้คุณผู้ชมมีคำถามมีคอมเมนต์อะไรพิมพ์ไว้ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าอยากให้เล่าเรื่องอะไร เดี๋ยวมาเล่าอีก วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย